โอเค วันนี้กับผม Ryu เหมือนเดิมกับฟิล์มแล้วก็โบ๊ทอีคิวครับ วันนี้เรามาทำคลิปต่อจากไอคลิป หนาละ เอาอะไรไปดิ แน่ๆ เอาไฟฉายก่อนเลย ไหนว่าคิวมันอยู่ไหนวะทำไมอยู่กัน3คน อ๋อมันออกไปก่อนเพื่อนเลย ไปกันเลย ทำไม กูเปิดไฟอย่างวะ มาว่าไง ทำไมมันมืดวะไฟในมือกูเนี่ย
เปิดไฟสิ
ไอ้ไฟไม่มีประสิทธิภาพ
เปิดไฟสิไฟ
ไอ้เหี้ยที่กูเปิดไฟเลย เปิดไฟดิไอ้มืดเหลือเกิน กด E เปิดโต ว่าแต่ quest มีอะไรวะ ลืมอ่าน quest ว่ะ มันเล่นเสร็จไหมวะ ฮะ <laughs> โอเค quest มันก็มี4เหมือนเดิมนะคือระบุเพศผี ทีมต้องมีพลังงานเฉลี่ยต่ำกว่า10บันทึก
เจ็บ
กิจกรรมด้วย
ก็คือวิ่งวิ่งวนเอาแบบ ไม่รู้ว่าเขา
EMF
คือ เรื่อง ติดกันของเรียนแค่นี้
อ้าวโอเคดีละแล้วก็มีบางคน ฮะ มีบางคนเป็นพยานเหตุการณ์ผี
วาย
ถ้างั้นก็น่าเป็นกลัวที่ต้องโดนผีหลอกทุกรอบ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว บางคนก็เห็นผีได้เขา
เฮ้ย เห็นแล้วเมื่อกี้เห็นละวิ่งเป็นเด็กแว้นเลย เห็นปะ เมื่อกี้มันสปีดโบ๊ทอันนี้ไอ้โบ๊ทเห็น ไปดิเดินดูเลยว่ามีอะไรบ้าง
เมื่อกี้แมวทะเลาะกันเป็น
แมวทะเลาะ แวร์อยู่มึงแกพิมพ์ไปหมด เอ้าทำไมทิ้งไม่ได้แล้ววะเนี่ย ทิ้งดิ ทิ้งละเอ้ย ทำไมมันคว่ำวะ เปิดทิ้ง ไฟฉายกูอยู่ไหน จะพิมพ์ทำไมวะ แปรบอสลุยกัน2คน โดนที่นั่งดีๆ
อยู่นี่แล้วอยู่ไหน
ห้องเปิดดูที่มีอะไรไหม โอ้ย โดดไม่ได้ เฮ้ยเสียงอะไรวะ เป็นอะไรกันวะ Who are แล้วใครมันเขียนไอ้คิวมึงเขียน Who are you แต่มึงไม่เติมตัว e ตรง r เนี่ยนะ ฮะ ไป ใครจะไปหาที่ปั่นไฟมา ก็อันนี้อะไรวะ What are you มึงเขียนอะไรเนี่ย What are you Where are you มึงเคยเขียนด้วยนะ Where are you ไอ้แค่เดี๋ยวกูเขียนเอง Where ดูนะ Where ที่ไหน are you นี่ไง Where are you Where are you อยู่ที่ไหน Where are you อยู่ไหน ก็มึงบอกให้กูเขียน Where are you คือ คุณอยู่ไหน ไปเดินเดินหาที่ปั่นไฟกันไหม เนี่ยไอ้คิวมึงจะเขียนตามกูทำไมทั้งที่กูเขียนให้ละฮะ เปิดประตูวันดี ฮัลโหล my friend ไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนกูเลย มันพูดอะไรยัง แชทมันไม่เห็นมีใครพูดอะไรเลย เอาไฟไม่เปิดโอ้ ไฟดีเหลือเกิน Ryu คนนี้ไม่รู้ อะไร เขียนคุยอะไรกัน อ้าว
ทีมไปไหน
ใครปิดประตู
ทีมไปอยู่
ใครปิดประตูวะผีปิดประตูผีจ้องจะเล่นกูคนเดียว
ทีมถูกเข้าไปอยู่
Who are you เดี๋ยวถ้าเราจะถามว่าผีเป็นใครเราต้องเขียนว่า Who are you ใช่ไหมแล้วทำไมมึงไม่เขียน Who are you เฮ้ยมันเขียนว่าอะไรวะ68อายุ68ไอ้เหี้ยแต่ทำไมตอนนั้นกูเห็นเป็นผู้หญิงวะตอนที่เจอครั้งแรกทำไมกูเห็นเป็นผู้หญิงแล้วมึงจะปิดประตูหาแมวอะไรวะ
แก่
อายุ68ปี อายุเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้ที่นี่มึงเริ่มพูดเลย <laughs> เออ ไอ้เหี้ย
ด้วยโบ๊ท
มึงเข้าไปเลยอีเขียวมึงห้ามว่ามึงเข้าไปเลยถามผีผีต้องการตัว
ว่า
เขาแบบวงการต้องการตัวนี้ผีต้องการตัว อันนี้คือไฟกูเปิดแล้วจริงๆใช่ไหม เอาคลิกขวา
ไปตรงนี้ดิ
ไฟเปิดอยู่จริงไหมเนี่ย ทำไมมันมืดเหลือเกิน
มันในห้องแค่
ไอ้เชี่ยมึงจะเขียนอย่าง อินฟราเรดนะไอแว่นอินฟราเรดปะ เปิด เฮ้ยสับสวิตช์ไฟขึ้นแล้วเว้ยบอกว่าสับสวิตช์ไฟขึ้นแล้วเปิดไฟดิเออมันเปิดไม่ได้วะห้องนี้ เออเปิดได้เออ เออก็ถือแค่ไฟฉาย อยู่กับใครอยู่ไอ้บอสอ่ะ เออ เสียงที่บอสมันกวนตีนเลย ต้องพูดเสียงดังๆเลยเสียงถึงความคิด ทำไมเมื่อกี้เหมือนกูเห็นอะไร โอเค อะไรวะ ไอ้ฟิล์มมึงจะเขียนทำพงเหรอ โอ้ย ไม่มีใครมาปั่นไฟเลยกูต้องมาปั่นไฟคนเดียวทุกรอบเลย โอเคก็น่าเป็นกูแล้วตอนเนี้ย สวัสดี ไดมอนด์รู้จักการจบตีเป็นกายภาพ มีน้ำมนต์ไหม คนอื่นแม่งพลังงานแทบไม่ลดเลยเว้ยกูลดเยอะสุดละ แล้วไม่มีใครเข้ามาข้างในวะ ถ้าต่อยตายเหี้ยฟิล์มนะครับมันท้าคุณ ไอคิว โอเค โอเครอกูด้วยแล้วใครตายวะน่ะ ไม่นะ ไอ้เหี้ยคนที่โดนท้าไม่ตายเว้ยเอ้ยไม่ดิไอ้คนที่ท้าไม่ตายไอ้คนที่ไม่ได้ท้าตาย เรียนร้อน ต้อง เตะปิว กล้องที่หนึ่งไม่มีอะไร เฮ้ย
เมื่อกี้นี่ผีอยู่ตรงประตูห้องข้างๆห้อง
เอ้า แล้วไม่เว้ยจำ quest ได้เสร็จยังไงทั้งที่ไอ้บอสมันตาย เนี่ยที่มีพลังงานต่ำกว่า10ไอ้บอส0ระบุประเภทผีทำไมยังไม่สำเร็จ คือไงวะ ไอ้บอสมันไม่ได้ท้าผีอะไรเลยเว้ยมันโดนผีฆ่าทั้งนั้นไอ้ฟิล์มอะท้ามันไม่ตายมันหนีทัน เออ ฮะ ไอ้บอสผีอยู่ไหนวะ ไอ้บอสผีอยู่ไหนวะ ผีอยู่ไหนวะ กูเปิดประตูไม่ได้วะ เปิดประตูไม่ได้ อย่าลากกู ถ้าอ้าวกูตาย หวัดดีไอ้บอสเพื่อนกูกลายเป็นผีคนหนึ่งแล้ว ไม่ต้องเป็นหรอก ไอ้ฟรีพลังงานเยอะกว่าเพื่อนเลยเว้ย เฮ้ยไอ้บอส เฮ้ยบอสพวกเรากลายเป็นวิญญาณแล้วเว้ย ไอ้กูโดนผีฆ่าตายเนี่ยตรงรอบๆโซฟาเหมือนมึงเลยเว้ย เอาตายหมดเลยเหรอ เอา เหลือไอ้คิวคนเดียว นอกนั้นจะเป็นวิญญาณหลงทางกันหมดเลย เออ แล้ววันนี้ไว้แค่นี้กับคลิปงงงอยๆใครที่ไม่ชอบคลิปนี้ก็ เอ้ยอะไรนะวะใครดูคลิปนี้จบก็ถือว่าเหลือเชื่อ จริงไหม ใครที่ดู ใคร ไอ้เหี้ยคนน่าเกลียดเลยไอ้คนที่มันแบบท้าทายผีมันไม่โดนไอ้คนที่ไม่ได้ท้าอะไรแม่งโดนเฉยเลย
ไม่เข้าใจ
เออพวกมันโดนได้ยังไง ก็เชียร์ ใครที่ดูคลิปนี้จบก็แชร์ไปให้เพื่อนให้มันเสียเวลาเงี่เงากับเวลาแบบนี้เลยครับไปแล้ว